สวัสดีจ้าเพื่อนมนุษย์ที่น่ารักทุกคน ด้วยเจตนาที่จะนำเสนอเรื่องราว ข่าวสารเรื่องดีๆ ที่มีประโยชน์ หรืออาจไม่มีประโยชน์ก็ได้เนาะ เพื่อทำให้เพื่อนมนุษย์ได้ผ่อนคลาย แก้เหงา แก้เซ็ง แก้อักเสบไม่ได้นะคะ ต้องกินยาเท่านั้นค่ะ แก้เครียดจากการใช้ชีวิตจากการทำงานในแต่ละวันนะคะ คลิปนี้มาดูว่าผู้หญิงที่งามอย่างมีมูลค่าในความคิดของแอดก็คือลิซ่า blackpink นี่คือหัวข้อที่แอดตั้งชื่อค่ะ สิ่งที่เราได้ยินสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ จนถึงปัจจุบันสำหรับคำยกยอเชิดชูผู้หญิง ที่มีความสวยความเก่งรวมถึงกิริยามารยาทและคำพูดจาคุณสมบัติทั้งหมดนี้ จะถูกพูดว่างามอย่างมีคุณค่า ใช่ไหมคะ แต่มาถึงตอนนี้สำหรับแอดนะ คิดว่าลิซ่าได้แสดงให้คนทั้งโลกเห็นมาตลอดอยู่แล้วว่างามอย่างมีคุณค่าเป็นอย่างไร การแสดงออกการวางตัวลิซ่าเกินกว่าที่จะใช้คำนี้กับเธอแล้ว ลิซ่าเหมาะกับคำว่างามอย่างมีมูลค่ามากกว่า เพราะคำว่ามีมูลค่า เขาเอาไว้ใช้กับสิ่งที่มีค่าสูงสูง หรือมหาศาลประมาณนั้นเนาะ เราต้องพยายามเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองนะ ถ้าเราจะอยู่เฉยๆหรือคิดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม เราก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ และตัวเราก็จะไม่พัฒนาไปไหน เราอาจจะดูมีคุณค่าแต่เราอาจไม่มีเงินกินข้าวก็ได้เนาะ ตอนนี้มูลค่าความงามขั้นต่ำของแอดนะคะจากวันละ 336 บาทเพิ่มขึ้นเป็นวันละ 353 บาทแล้วนะ เพิ่มขึ้นตั้ง 17 บาทแน่ แต่แบบนี้ยังห่างไกลหลายล้านปีแสง กับคำว่ามีมูลค่าเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ สู้ๆค่ะ เราจะไม่ทิ้งกัน หยอกขยอก มาค่ะมาดูผู้หญิงที่งามอย่างมีมูลค่าตัวจริงอย่างลิซ่าดีกว่า ลิซ่าเป็นผู้หญิงที่มีมูลค่ามากที่สุดคนหนึ่งของโลกด้วยความเป็น blackpink และมีคุณสมบัติมากมายอย่างที่บอกไปทำให้แบรนด์ระดับโลกทั้งหลายหมายปองและแย่งชิงกัน ต้องใช้คำว่าแย่งชิงกันเลยนะคะ เพราะอะไรแบรนด์ระดับโลกถึงต้องแย่งตัวลิซ่ากันในเมื่อ ดารานักร้องเกาหลีสวยๆดังๆกันทั้งนั้น และก็ยังมีดารานักร้องดังระดับซูเปอร์สตาร์ของโลกอย่างฮอลลีวูดอีกแม้กระทั่ง นักร้องนักดนตรีดังๆของโลกทั้งหลายที่เราเคยรู้จักและฟังกันมาตลอดหลายปี แต่พวกเขาต้องการลิซ่า โดยปกติแล้วพวกแบรนด์ระดับโลกนี้ แทบจะไม่มองหาหรือสนใจศิลปินดารานักร้องชาวเอเชียอยู่แล้ว ยิ่งเป็นพวกแบรนด์เก่าแก่ทั้งหลาย แค่เป็นพรีเซนเตอร์ก็ถือว่าเก่งแล้วแต่ลิซ่าถูกเลือกให้เป็น global brand ก็คือสุดแล้วค่ะ ก็เพราะคำว่ามูลค่าของลิซ่าที่มันมีค่ามากกว่าคนอื่นไงคะ นักวิเคราะห์การเงินและการตลาดระดับโลกทั้งหลาย ได้ประเมินมูลค่าทางการตลาดหรือโฆษณามาเป็นเปอร์เซ็นต์ รวมถึงกำไรที่จะได้จากลิซ่าเป็นตัวเลขหลักร้อยล้านพันล้านนะคะ ดังนั้นนักธุรกิจและเจ้าของแบรนด์ดังทั้งหลาย เขาจึงไม่ได้มองดารานักร้องดังๆที่มีคุณค่าหรือเป็นคนดีแค่นั้น แต่เขาจะมองว่าคุณมีมูลค่าแค่ไหน แอดพูดแบบตรงๆภาษามนุษย์เลยนะ ไม่มีผลประโยชน์ไม่เกิดธุรกิจนะคะ จริงอยู่ผู้หญิงเรางามแบบมีคุณค่ามันก็ดีและถูกต้องอยู่แล้วค่ะ แต่สำหรับดาราหรือนักร้องหรือคนที่จะมาเป็นไอดอล ถ้าอยากจะไประดับโลกต้องงามอย่างมีมูลค่าด้วย ไม่เอานะความคิดหรือคำพูดแบบว่าอ๋อก็ใช่ซิก็ลิซ่าดังขนาดนั้นดังขนาดนี้จะไปเปรียบเทียบกันได้ยังไงล่ะ ถ้าเราคิดแบบนี้เราจะกลายเป็นมนุษย์ขี้อิจฉาขึ้นมาทันที เพราะเราจะเป็นคนที่ไม่พยายามหรือยอมเข้าใจคนอื่น หรือยอมรับและยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น เพราะว่ากว่าที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จหรือสร้างมูลค่าให้กับตัวเองได้นั้น เขาต้องเจอหรือผ่านอะไรมาบ้างนั่นแหละคือสิ่งที่ควรเรียนรู้และเอามาปรับใช้กับตัวเรา ทำไมถึงต้องเป็นลิซ่า เพราะแอดคิดว่าคำนี้คู่ควรกับลิซ่ามากๆถึงมากที่สุดแล้วค่ะ เพราะเส้นทางของลิซ่าตั้งแต่เมืองไทย ไปเป็นเด็กฝึกกว่าจะมายืนอยู่จุดนี้ได้ ลิซ่าต้องเจอทั้งมนุษย์ที่อิจฉา เหยียดเชื้อชาติ ทั้งด่าทั้งขับไล่สายส่ง กีดกันกลั่นแกล้ง เรื่องดราม่าสารพัด จนถึงขนาดขู่ฆ่าก็ยังมี ถ้าเป็นคุณจะทำยังไงคะ ในโลกแห่งความจริงก็คือ เราไม่สามารถไปทำอะไรให้ใครเป็นอย่างที่เราต้องการได้ แต่เราสามารถเลือกสิ่งที่เรารักและชอบได้ แอดภูมิใจในตัวลิซ่า เพราะลิซ่าเป็นคนไทยแท้ๆที่ไม่ได้มีชาติตระกูลสูงส่งหรือว่าร่ำรวยและเพียบพร้อมมาจากไหน ลิซ่าเป็นเด็กบ้านๆที่บุรีรัมย์ของเรานี่แหละค่ะ ต้นทุนชีวิตก็ไม่ได้สูงอะไร แต่เธอก็ไม่เคยด้อยค่าตัวเองหรือคนอื่น แต่กลับกันเธอดูความสำเร็จของไอดอลที่เธอรักและชอบเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่ม passion ให้กับตัวเอง ในการไล่ล่าความฝันและเพิ่มคุณค่ารวมถึงสร้างมูลค่าให้กับตัวเองตลอดเวลา ด้วยทัศนคติที่น่ายกย่องตั้งแต่อายุยังน้อย ลองคิดดูนะคะ ถ้าลิซ่ามีความคิดหรือทัศนคติแบบคนขี้อิจฉา หรือด้อยค่าตัวเอง แบบว่าอ๋อก็ใช่สิเขาสวย เขารวย เขาเป็นคนเกาหลี เขาเป็นฝรั่ง วันนี้เราคงไม่มีลิซ่า blackpink ที่เป็นคนไทยแท้ๆ และยังเป็นผู้หญิงที่มีมูลค่าสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกด้วย คำถามคือทุกคนจำเป็นต้องรักหรือชอบลิซ่าไหม ก็ไม่มีใครบังคับนะคะ แต่กลับกันลิซ่าไปทำอะไรให้คนเหล่านั้นเกลียดหรือ ถ้าไม่ใช่ทัศนคติของพวกเขาเหล่านั้น ดังนั้นแอดคิดว่าลิซ่าเป็นตัวอย่างให้เราเรียนรู้ และเป็นแบบอย่างที่คู่ควรแก่การยกย่อง และยินดีด้วยใจไร้ความอคติและความอิจฉา ไม่ดราม่ากันเนาะ แต่มาม่าได้อยู่ค่ะ เชฟกระทะเหล็กหรือจะมาสู้เชฟกระทะไฟฟ้าอย่างแอด เดือนนี้ของามแบบมีมาม่าไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมช่องนี้นะคะ ถ้าชอบก็สับตะไคร้ ใบมะกรูด และหมูสับ เพิ่มไข่อีกสักฟอง บ๊ายบายค่ะ